เดี๋ยววันนี้เราจะมาที่ ตลาดสุเทพนะฮะต้นพยอม ตลาดต้นพยอม มาซื้อ แคบหมูฮะ ถ้าใครจะซื้อแคบหมู หมูกระจก แนะนำที่ตลาดนี้ฮะเขาทอดกันใหม่ๆเนี่ยตรงทางเข้านะ เนี่ยฮะตัวตลาด ก็จะมีร้านขายของฝากขายไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มแคบหมู ไก่ทอดน้ำพริกอ่องข้าวเหนียว เยอะแยะแรงลายกันอยู่ครับ ถ้าเป็นพวก แคบหมูหมูกระจกแนะนำที่นี่เลยฮะ ทอดกันใหม่ๆสดๆแพ็คกันใหม่ๆทอดและแพ็คเลย โอ้สตรอเบอรี่ มีผลไม้ด้วยนะ มีอาหารด้วยนะฮะ หมูปิ้งปลาทอดแกงอาหารเหนือ
กาเข้ามาของถุง
อาหารเหนือก็น่ากินนะฮะเนี่ย
30 40 5พอ
ทอดกันใหม่ๆ เป็นของฝากนะฮะกระเทียมโทนกระเทียมดอง ของกินเล่น ของฝากทั้งหลาย
นี่ของคุณพี่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ชิมได้นะคะ
ทำได้ชิมได้นะคะ
มีหลายร้านมากนะฮะ เลือกเอาได้เลย ใหม่ๆ สดๆ อร่อยครับ ผมซื้อบ่อยที่นี่ โดยเฉพาะแคบหมูหมูกระจก
ทำได้นะคะ
นี่มีรถด่วนนะ
ที่เป็นกระเทียมเนี่ย
อันนี้สีส้ม
อ๋อนี่จ๋า
ไม่เอาเดินทางใช่ไหม
ไส้อั่วครับผม กรอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย
ชิมได้ค่ะ
ตรงไหนเนี่ย
ข้างหลัง
นี่
จะได้ยัง
แล้ว
อันนี้เหนียวไปใช่ไหม นี่นะครับภายในตลาดต้นพยอม ตอนนี้เรามาที่ตลาดวโรรสนะฮะ ตลาดเก่าแก่ตลาดประจำเมืองเชียงใหม่ฮะ เดี๋ยวเราจะแวะซื้อของฝาก ไส้อั่วน้ำพริก หนุ่ม แหนมหม้ออะไรประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าตลาดนะฮะเมื่อกี้เรามาตาม Google Map นะฮะ ถ้าสังเกตตรงด้านนี้ หน้าตลาดต้นลำไยที่อยู่ตรงข้ามกับตลาดวโรรสเนี่ยฮะเลยไปนิดนึง สังเกตป้ายนะฮะร้านไพบูลย์เลยไปนิดนึงจะมีป้ายเขียนว่าเลี้ยวซ้ายเข้าที่จอดรถเข้าไปได้เลยนะฮะตรงนั้น ก็จอดได้ประมาณสัก20 กว่าคัน ก็จะมีขายของสเปเอระด้วยนะฮะมีเสื้อผ้ามีเครื่องของเครื่องใช้อยู่ ด้านบนก็มีนะชั้น2ส่วนตรงกลางก็จะเป็นที่ขายพวกของฝาก ของกิน อาหารพื้นเมืองอาหารภาคเหนืออาหารเชียงใหม่ แหนมแคบหมูหมู ทอด น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่องครับ เป็นตลาดสดด้วย นี่ฮะบรรยากาศภายใน
บอกไม่สุดแน่เลย แม่ทำ
หมูยอก็มีนะฮะ ของแห้งของฝาก แหนม มีขายอยู่หลายร้านเลยนะตอนนี้ เริ่ม กลับมาคึกคักหลังจากโควิดชาวต่างชาติก็มีเข้ามาแล้วฮะ ชั้น2ก็มีขายพวกข้าวของเครื่องใช้มีเสื้อผ้าฮะ มีอยู่หลายร้านนะฮะร้านบุญส่งจำหน่ายแหนม ร้านแก้วหมูยอเชียงใหม่แม่เฮือง ร้านอ้อยหมูแหนมหมูยอป้าย่น นุชหมูยอหนัง มีหลายตอกหลายซอยเลยนะฮะ ชอบร้านไหนก็เอาเลือกร้านนั้นได้เลย รอบๆเขาก็จะมีขายเสื้อผ้าขายผ้า ขายเครื่องใช้จิปาถะนะฮะ เครื่องประดับ
ค่ะเรียบร้อย เฮ็ดเปิ้นดิพิมพ์บอกนั่นน่ะ
ก็ประมาณ 3-4 ขีดหรือครึ่งโลเนี่ย
ร้านนี้หมูดำรงฮะมีหมูทอดหมูยอ เขามีเป็นเซตบ็อกนะฮะ ดำรงหมูทอดไส้อั่วแคบหมูน้ำพริกหนุ่ม ร้านนี้ค่อนข้างดังนะฮะ
ค่ะ
แหนมหม้อนะ
เอาอะไรดีคะ
เจ้าสิ
อ๋อ สวย
ว่าผมจะมีผมมีหลายคนช่วยถือได้
แต่ก็ไม่มีคนช่วยถือนะคะ
เห็ดหอมดอกใหญ่ๆ
แม่วางก่อนเลยค่ะ
ทองม้วนร้านนี้อร่อยนะฮะผมซื้อกินประจำ เรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวเราเดินกลับไปที่รถ ได้ของที่เราต้องการนะครับ แกงมะม่วง ได้ ตอนนี้เราอยู่ตรงช้างเผือกนะฮะ ตลาดโต้รุ่งตรงช้างเผือก ตอนแรกว่าจะมากินสุกี้ช้างเผือก แต่วันนี้วันจันทร์ ปิดนะฮะ ก็มาดูตลาดบรรยากาศ ก็มีของกินนะผัดไทยห่อไข่บัวลอย ขาหมู ขาหมูร้านนี้ก็คนเยอะอยู่เหมือนกัน มีซาลาเปา ขายข้าวซอยนะฮะ มีต่างชาติตลอดยืนกินด้วย ร้านนี้ขายหลายอย่างเลยนะ ผัดไทย กุ้งกระเทียม เหมือนเป็นตามสั่งมีซีฟู้ด ที่มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยเป็นเครื่องขนมก็ยูสุกจับ หม่าล่า